สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ ISUZU บำรุงยนต์สุรินทร์สาขาสังขะนะครับผม วันนี้เราก็จะพามาพบกับ ISUZU D-MAX ปี 2024 เป็นรุ่นปีปรับปรุงโฉมล่าสุดนะครับผมตัวนี้ เรามาดูกันว่า มีการปรับปรุงอะไรบ้างครับผมแล้วเราพาไปดูกันนะครับผมว่ารุ่นปรับโฉมนี้มีปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมตรงนี้ ครับตัวนี้ก็ จะเป็นดีไซน์ใหม่ของตัวรุ่นนี้เลยนะครับผมตัวปรับ ตัวโฉมล่าสุดนะครับผมตัวนี้ ก็เริ่มจากที่ตัวไฟเลยนะครับผม ตัวนี้โคมไฟจะเป็นตัวชุดโคมไฟใหม่เลยนะครับผมตัวนี้ เป็นไฟน่าจะอยู่ในโคมเดียวไฟสูงไฟต่ำแล้วก็ไฟ daylight อยู่ด้านบนพร้อมไฟเลี้ยวนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันอีกทีครับผมส่วนด้านล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกตัวนี้ไฟตัดหมอกเนียนเดียวครับผมจะย้ายไปที่อยู่ที่โคมแล้วไฟเลี้ยวนะครับผม ส่วนกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าแบบ3มิตินะครับผมตัวนี้ดูสวยงามโดดเด่นเลยครับผม ส่วนฝากระโปรงก็จะเป็นฝากระโปรงใหม่ตัวนี้ครับผมก็จะเป็นลายเส้น3-4เส้นอยู่ด้านบนครับผมมีขอบมีตรงกลาง2เส้นครับผมตรงนี้ เราดูฝากระโปรงเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูไฟด้านหน้าว่าถ้าเปิดแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมตัวนี้ ครับผมตัวนี้เราเปิดไฟ ด้านหน้าครับผมพร้อมไฟเลี้ยวเลยนะครับผมตรงนี้ครับผม ให้ดูก็ไฟก็จะกระพริบประมาณนี้นะครับผมตรงนี้ครับผม ตัวไฟก็จะพริบสวยงามครับตัวนี้อาจจะเห็นไม่ชัดหน่อยเพราะว่ามันสว่างหน่อยนิดนึงครับถ้ากลางคืนนี่จะเห็นชัดเลยเดี๋ยวเราพยายามเฉียงๆดูให้รอบๆนะครับผมตัวไฟ ว่าไฟเราเปิดจะเป็นยังไงนะครับผมตรงนี้ นี่ครับทางนี้จะเห็นชัดเลยครับผมไฟเลี้ยวก็จะกระพริบประมาณนี้ส่วนไฟ daylight ก็จะอยู่ที่ตรง ไฟนี้เลยเหมือนกับเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ daylight ก็จะดับลงไปครับผมเป็นไฟเลี้ยวมาแทนนะครับผมตรงนี้ นะครับให้ดูใกล้ๆครับผมตรงนี้ ครับผมสวยงามมากครับไฟเลี้ยวตัวนี้ครับผมตัวใหม่เลยครับผม ส่วนไฟตัดหมอกก็มีอันเดียวอยู่ด้านล่างเลยครับผมตรงนี้ครับผม ครับนี่เดี๋ยวเราจะถอยให้ดูไกลๆนะครับผมตรงนี้ ครับสองข้างถ้ากลางคืนนี่จะสวยงามมากครับผมตรงนี้ ครับผม นี่เป็นตัวโคมไฟด้านหน้าชุดด้านหน้าเลยที่ตกแต่งมาใหม่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันว่ามีเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมตรงนี้ครับผม ครับมาดูภายในกันเลยนะครับผมนี่เปลี่ยนใหม่เลยภายในเบาะ เป็นโทนสีดำสวยงามเลยครับผม พร้อมเทคโนโลยี Coolmax ระบายความร้อนครับผมตรงนี้ครับผมส่วนผนังก็บุ เป็นสีดำมาให้สวยงามครับผม นี่ก็จะเป็นด้านท้ายนะครับผมตรงนี้สวยงามครับผม เดี๋ยวเรามาดูแผงข้างนี่ก็ทำลายบุหนังมาให้เหมือนกันครับสวยงามตรงนี้ครับผม แล้วก็ ตกแต่งตัวนี้ก็ทำลายครับผมทั้งสองด้านครับผมตรงนี้ครับผม สวยงามครับผมตัวนี้ นี่จะเป็นรุ่น Highlander เกรด Z นะครับผมจะมีมาครบเลยล็อกความเร็วเล่นเครื่องเสียงตรงพวงมาลัย นี่ครับจุดเด่นจอขนาด 8 นิ้วครับตัวนี้เพิ่มมาเป็น 8 นิ้วแล้วนะครับผมแล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ครับผมเป็น Type C แล้วนะครับผมตัวนี้เป็น Type C ครับผมแล้วก็ มาตรวัด MID ใหม่ขนาด 7 นิ้วครับตัวนี้ครับผม เป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลเลยครับผมตัวนี้ไม่มีเป็นเข็มนะครับตัวนี้จะเป็นตัวดิจิตอลขนาด 7 นิ้วเลย ตรงมาตรวัดตรงกลางความเร็วนะครับผม ส่วนน้ำมันอุณหภูมิก็จะอยู่ซ้ายขวานะครับผมนี้กับรอบเครื่องยนต์ครับผมอยู่ด้านซ้าย น้ำมันความร้อนจะอยู่ด้านขวาครับผมตรงนี้ครับ ส่วนตรงกลางก็เป็นมาตรวัด ดิจิตอลครับผมตัวนี้บอก อยู่ตรงกลางสวยงามครับตรงนี้ครับผมโดดเด่นเลยครับผม โดย จอตัวนี้ก็จะเชื่อมจอกับจอตัวนั้นครับผมสามารถตั้งค่าเซตต่างๆได้ด้วยกันคู่กันนะครับผมจอใหม่ตัวนี้ครับผม สามารถตั้งค่าอะไรต่างๆอะไรเงี้ยพวกนี้ได้เลยครับ อยู่ที่หน้าปัดนี้เลย สวยงามครับตรงนี้ครับผมก็สามารถเข้ามาดู สัมผัสรถจริงได้เลยครับที่โชว์รูมตัวนี้มีพร้อมแล้วให้เราได้สัมผัสครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังห้องโดยสารหน่อยนิดนึงครับผมตรงนี้ ครับผม ครับนี่ด้านหลังห้องโดยสารก็สวยงามเบาะดูหรูหราสปอร์ตมากยิ่งขึ้นตอนนี้รุ่น Z ก็จะมีแอร์หลังมาให้ มีที่ชาร์จโทรศัพท์ก็จะเป็น Type C ครับเหมือนกันด้านหลัง เป็น Type C มาแล้วนะครับผมตรงนี้ ครับผมชาร์จโทรศัพท์ได้ สวยงามครับ อันนี้จะเป็นภายในครับผมห้องโดยสารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมตรงนี้ครับผมล้อก็ตัวนี้มาให้มาขนาด 18 นิ้วลายใหม่นะครับ ผมล้อตัวนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันเลยนะครับ ผม นี่ครับที่ว่าไฟท้ายใหม่สวยงามนะครับ ผมตัวนี้ ครับเป็นไฟท้ายมาใหม่นะครับ ผมแล้วก็ตัวฝาท้ายนี่ก็ ปรับเปลี่ยนลายใหม่เหมือนกันนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ครับผม ครับผมตัวนี้ ไฟท้ายปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ แล้วก็ฝาท้ายก็ดีไซน์ ขนาดใหม่เหมือนกันครับผมเป็นมีสปอยเลอร์ จะใหญ่ขึ้นนะครับ ผมด้านหลังตัวนี้ครับผมสปอยเลอร์จะใหญ่ขึ้น แล้วก็ปั๊มนูนท้ายด้านหลังเข้ามา ครับตัวนี้จะเป็นไฟท้ายดีไซน์ใหม่ เดี๋ยวเราไปดู ไฟว่าเปิดไฟท้ายแล้วมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราพาไปดูครับ นี่เลยครับ ไฟท้ายก็จะเป็น พอเราเปิดไฟมาก็จะเป็น3ชั้นนะครับ ผม บนกลางล่างครับผมตัวนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ข้างบนเหมือนเดิมครับผม สวยงามมากครับไฟตัวนี้ครับผมตัวนี้ ครับผมสว่างชัดเลยครับผมยิงกลางคืนนี่มองชัดเจนเลยครับตัวนี้ ดูนะครับผมตัวนี้ครับผม สวยงามมากครับผมเดี๋ยวความสว่าง นี่คือสว่างหน่อยถ้ามืดๆหน่อยก็โอเคครับนี่ชัดเจนครับผมสวยงาม ครับตัวนี้จะเป็นไฟท้ายใหม่เลยนะครับ สวยครับตัวนี้ไฟท้ายครับผม มาเข้ามาชมมาสอบถามกันอีกทีได้นะครับผม แล้วตัวนี้ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้านหลังครับผมกล้องมองหลังตัวนี้ จะมีภาพเรียกว่า วงเลี้ยวตามรัศมีที่เราเลี้ยวตามวงเลี้ยวที่เราเลี้ยวรถนะครับ ผมตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวงเลี้ยวนี้จะเป็นไงที่หน้าจอกันนะครับผม เรามาดูหน้าจอกันเลยนะครับ ผมว่าเป็นยังไงนะครับ ผมตัวเกียร์ถอยนะครับ โดยที่เรา เข้าเกียร์ถอยแล้วภาพจะขึ้นมานะครับ ผมตัวนี้ ครับผมเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะครับ ผม ครับผม ครับเกียร์ถอยก็จะมามีเส้นเยอะขึ้นมาครับเพื่อความปลอดภัยแต่ละสีครับผม ตัวนี้เส้นก็จะต่อเนื่องกันเพื่อให้ได้รู้ว่ารถเราอยู่ที่เส้นที่เท่าไหร่นะครับผมแต่ดำๆท้ายสุดคือกันชนท้ายเราที่จะอยู่ระหว่างเส้นสุดท้ายนะครับผม ตัวนี้เวลาเราเลี้ยวนะครับผมเดี๋ยวเราจะเลี้ยวให้ดูนะครับผม ถ้าหมุนพวงมาลัยไปทางซ้าย เส้นก็จะไปทางซ้ายครับผม พอเราหมุนไปทางขวามันจะกลับมาแล้วก็หมุนไปทางขวาตามที่เราต้องการ รถจะไปในทิศทางที่ตามวงเลี้ยวนี่นะครับผมถอยเข้าไปเราสามารถ ช่วยดูว่ารถเราเลี้ยวไปทางขวาได้นะครับผมตรงนี้ เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับผมในตัวนี้ มาในรุ่นตัวนี้แล้วนะครับผมปี 2024 ครับผม เดี๋ยวเราไปชมดูด้านนอกอีกทีนะครับผม ครับตัวนี้ก็เรามาด้านนอกแล้วครับล้อก็อย่างที่บอกนะครับลายใหม่ขนาด 18 นิ้วครับผมตัวนี้สวยงามครับผมตัวนี้ ครับผม นี่คือรุ่นล่าสุดเลยครับ New D-Max 2024 ครับผมตัวนี้ครับผมสามารถเข้ามาดูรถที่โชว์รูมได้แล้วนะครับ ตัวนี้เพราะรถจะมีจอดให้ท่านลูกค้าได้ชมได้ดูแล้วนะครับผมหรือทักสอบถามกันมาได้เลยนะครับผมตามเบอร์เลยนะครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ